สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อone2auto อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกค้ากำลังอยู่กับเต็นท์one2auto นะคะ เต็นท์รถยนต์ที่คุณลูกค้าให้ความไว้วางใจในการออกรถมือสองเยอะที่สุดในเส้นกาญจนานะคะ และวันนี้อ้อก็อยู่กับนี่เลยค่ะ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันแล้วก็ปีใหม่ แล้วก็ถามว่าหายากที่สุดในรถมือสองในตอนนี้เลยนะคะ เรามาอยู่กันที่หน้ารถกันเลย หน้ารถนะคะของเราก็จะเป็นสีดำเงาสวยงามเลย ตัวนี้จะเป็นเฉพาะในรุ่นท็อปสุดนะคะ ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นว่าตัวนี้ตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องตัวนี้ให้มา กล้องให้มารอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูกัน และตัวนี้มองง่ายๆเลย เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดเลย และคันนี้นะคะมีเรดาร์ cruise control ด้วยนะคะ เป็นการควบคุมความเร็วที่ให้มาในเจ้า Corolla Cross คันนี้นะคะ เรามาดูกันที่ไฟหน้าเลย ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์และลูกค้าก็จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นแถบ สีออกน้ำเงินน้ำเงิน ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดด้วยนะคะ ไฟหน้าของเขาไฟ Daytime Running Light ตัวนี้จะเป็น LED นะคะลงมาตรงนี้ที่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็น LED ด้วยนะคะ และระบบ ไฟหน้าจะเป็นระบบออโต้นะคะ สามารถเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อแสงหมดหรือว่าแสงเพิ่มนะคะ และ คันนี้ให้ความพิเศษมาอีกโดยการที่ไฟหน้าของเขาจะปรับระดับสูงต่ำให้อัตโนมัติเวลามีรถยนต์สวนมาในขณะที่เราเปิดไฟหน้านะคะ ล้ออัลลอย ตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และล้อ 18 นิ้วจะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ยางจะเป็นยางมิชลิน เบอร์ยางจะเป็น 225/50 R18 ยางก็เป็นยางปี 2020 นะคะคันนี้ มาที่ด้านข้างตัวรถตรงนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดให้เรารู้ว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนะคะ มากันที่กระจกมองข้างเลย กระจกมองข้างตัวนี้ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็น LED เช่นกันนะคะ และมองต่ำลงมาตรงนี้ ก็จะเป็นกล้องรอบคันที่อ้อบอกนะคะ จะมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้าง คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ Immobilizer ลูกค้าสามารถถือกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลย เสียบเข้าไปนะคะรถก็จะปลดล็อก และปิดเวลาเราล็อกก็คือเอามือแตะตรงนี้ก็จะล็อกรถนะคะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ให้เบ้ามือมาด้วย ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเราเสียบมือลงไปนะคะ คุณผู้หญิงที่มีเล็บป้องกันได้เลยทีเดียวอันนี้ มาพร้อมกันสาดกันสาดตัวนี้เป็นของ Toyota เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตเห็นตัวนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ Toyota ตรงนี้ และกันสาดตัวนี้ให้ข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาลูกค้าขับในความเร็วสูงๆอะค่ะลมเราจะไม่ได้ยินเสียงลม เพราะโดยปกติทั่วไปมันจะดังวู้อย่างนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ยางก็เบอร์เดียวกัน 225/50 R18 ตัวนี้จะให้ซุ้มล้อมาตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะ มาเรามาต่อกันที่ด้านท้ายรถเลย ด้านท้ายรถคันนี้ไฟเลี้ยวไฟเบรกก็จะเป็น LED เต็มระบบเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ไฮบริดให้เราเห็นว่ารถคันนี้เป็นไฮบริด กันชนท้ายก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัดกับ ตัวถังรถ สีดำตัดกับพื้นรถสีรถสวยงามมากเลย และอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่ารถคันนี้คือ Corolla Cross นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ Toyota ก็เช่นเดียวกันจะมีสีน้ำเงินเป็นวงๆตรงนี้ให้เรารู้ว่ารถคันนี้เป็นรถไฮบริดถ้าเราสังเกตตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ และที่พิเศษคันนี้มีกล้องรอบคันอย่างที่อ้อบอกนะคะ ก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้ให้ด้วย และคันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเซ็นเซอร์ที่กันชน 2 จุดขึ้นมา อันนี้ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะ standard ถ้าเป็นรถรุ่นท็อปก็จะไม่มีเซ็นเซอร์มา ประตูด้านท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ จะมีคลิกเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ เราสามารถกด 1 ครั้งก็เปิดได้เลย ด้านท้ายรถก็สามารถ ใส่กระเป๋าเดินทางได้อ้อว่าอย่างน้อยก็จะต้องมีใบใหญ่ 1 ใบ แล้วก็ใบเล็ก 1 ใบนะคะ และคันนี้เป็นรถ 5 ประตู ถ้าเราเวลาเรามีสัมภาระที่มีกลิ่นอะไรเก็บด้านหลัง เราสามารถดึงตัวนี้ค่ะ ออกมาปิดได้เลย มันก็จะป้องกันกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารได้พอสมควรค่ะ แต่ถามว่าป้องกันได้ทั้งหมดไหม ไม่ทั้งหมดนะคะ และตัวนี้อันนี้ให้ถาดท้ายมาลองท้ายมาเลย เวลาเรามีของที่ว่าเปียกมีน้ำวางก็จะไม่ลงไปที่พรมไม่ได้มียางอะไหล่มาให้นะคะ มีชุดเครื่องมือมาให้ แล้วก็มีน้ำยา เติมปะยางมาให้นะคะ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้ว เพื่อลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ระบบฝาท้ายก็จะเป็นกดปิด และจะเป็นระบบ Jam Protection นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยถ้ามีอะไรมากีดขวาง หรือว่าจะกระแทกศีรษะเราหรือเปล่า ไม่มีนะคะ เพราะว่า Toyota ให้ระบบ Jam Protection มาด้วย ก็คือมีสิ่งกีดขวางนิดนึง ระบบประตูเขาจะหยุดอัตโนมัติให้เลยค่ะ แล้วเราก็กดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเปิดขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็กดปิดอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะปิดลงมาให้เราเหมือนเดิมเลย ดูรวมๆรอบรถแล้วสวยงามแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าภายในมี Option อะไรให้เราบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาถึงภายในกันภายในอ้อบอกเลยว่าเหมือนรถ เรียกว่ารถหรูรถพวก Land Rover เลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยสีภายในของเขาจะเป็น Terra Rosa นะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงสลับด้วยดำนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้Toyota Corolla Cross สีภายในจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสีภายนอกตัวรถด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีนี้เลยค่ะ เราก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง มี แถบโครเมียมเมทัลลิกตรงนี้ตัดนะคะ แล้วก็ยังมีลาย Kevlar ตัดอยู่ตรงนี้ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เวลาเราจับกระชับมือมากๆเลย พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะคะ เดี๋ยวอ้อลองทดลองให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เข้าได้นะคะ อันนี้ปรับได้4ทิศทางเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ในส่วนของตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้จะเป็นระบบ เรดาร์ cruise control นะคะ ก็จะมีเซตความเร็วได้ตรงนี้เราสามารถเซตความเร็วได้ แล้วก็จะมีระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราขับเหม่อและรถเผลอออกนอกเลนพวงมาลัยเบี้ยว พวงมาลัยตัวนี้จะดึงเรากลับเข้ามา แล้วก็อยู่ในเลนนะคะ และทำให้เราขับขี่อยู่ระหว่างกลางเลนได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบพิเศษที่ Toyota Corolla Cross คันนี้ให้มานะคะ ถามว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่เหมาะกับ การเดินทางต่างจังหวัดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราขับยาวๆ ระบบพวกนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ และเลขไมล์คันนี้ขับมาเพียง 30,000 หน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ค่ะเรามาดูตรงนี้กันเลย ต่อด้วยหน้าจอตรงนี้ หน้าจอตัวกลาง ถ้าเป็นรุ่นท็อปเขาจะให้มาที่ขนาด 9 นิ้วนะคะ และหน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ สามารถปรับเพลงได้อะไรได้เลยอยู่ตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนี่ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ทำได้หมดเลยค่ะ โทรศัพท์ iPod USB และตัวนี้รองรับ T-Connect ด้วยนะคะ ระบบนำทางด้วย Air จะเป็นระบบ Air Duo ก็คือสามารถปรับแยกผู้นั่งซ้ายขวา ถ้าคนนั่งขี้หนาว ก็สามารถปรับอุณหภูมิให้ขึ้นได้ แยกจากคนขับได้เลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ อันนี้เกียร์ตัวนี้จะเป็นระบบ ECVT นะคะ จะไม่ใช่ระบบเหมือนรุ่นรองนะคะ ถ้าตัวท็อปมาจะเป็นระบบตัวนี้เลย ECVT มองมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้รถคันนี้สามารถปรับระบบโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 โหมดด้วยกันนะคะ ก็คือเราดูที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นระบบหน้าจอตรงนี้กดเป็นสีแดงก็คือเป็นระบบ power นะคะ ระบบต่อมาสีเขียวใช่ค่ะ สีเขียวรักโลก Eco Mode นะคะ และระบบ normal normal ก็คือระบบหน้าจอสีน้ำเงินฟ้าๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะมาที่แผงประตูด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังบุนิ่มนะคะ แล้วก็เดินได้สลับด้วยสีดำแล้วก็จะมีแถบโครเมียมตรงนี้มาดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ระบบ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็จะมีระบบปรับกระจกพับเก็บออโต้ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ไว้เวลาเราล็อกรถ กระจกก็จะพับให้เราอัตโนมัติ เวลาเราไปจอดรถขวางใคร ก็จะทำให้ กระจกเวลามีคนมาพับเก็บเนี่ยค่ะมอเตอร์มันจะเสียง่าย ตรงนี้ก็เราปรับปุ่มตรงนี้ไว้ ก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับกระจกด้านข้างของเรานะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ รุ่นท็อป ท็อปตรงไหนสังเกตตรงไหนนี่เลยค่ะ ตรงนี้จะมีmoonroof อยู่นะคะ ตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะคะนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผู้โดยสารถ้านั่งด้านหลังจะสะดวกสบายยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูที่เบาะผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับได้1ระดับนะคะ เดี๋ยวอ้อทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ สามารถปรับได้1ระดับนะคะ ถ้า บางคนชอบนั่งตัวตั้งๆนะคะ ก็สามารถปรับได้1ระดับนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือระดับปกติทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เบาะผู้โดยสารเบาะคนขับด้านหน้านะคะของเราเป็นปรับไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าเฉพาะด้านคนขับนะคะ ดูรวมๆแล้วทั้งภายนอกภายในดูสวยงามหรูหราน่าใช้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะว่าในห้องเครื่องเขาประกอบด้วยอะไรบ้างคะไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นว่าทำไมห้องเครื่องถึงกว้างมาก โดยปกติทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นรถ ไฮบริดแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ตัวนี้ของ Toyota Corolla Cross นำแบตเตอรี่มาอยู่ด้านหน้าในห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะคะ และอันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 122 แรงม้าด้วยกันนะคะ แต่ รถ Toyota Corolla Cross คันนี้เติมน้ำมันได้แค่ต่ำสุดแค่ E20 นะคะ ลูกค้าไม่สามารถเติม E85 ได้นะคะ และอัตราการสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ถามว่าคุ้มแล้วก็ประหยัดมากๆเลยในการใช้การเดินทางค่ะ เรามาดูกันที่ฝากระโปรงเลย ฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยอ้อบอกเลยค่ะนี่เม็ดอาร์คซีลกลมๆตัวนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นมอก แผ่นตัวนี้จะแสดงความว่า ฝากระโปรงอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะอ้อพาคุณลูกค้าดูน็อตพวกนี้นะคะ น็อตเดิมมาจากโรงงานไม่มีการไขการแกะการอะไรเลยนะคะ ลูกค้าลองดูได้เลยน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ ถามว่ารถใน segment เดียวกันไม่ว่าจะเป็น CX30 นะคะ HRV เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอ้อบอกเลยว่า Toyota Corolla Cross คันนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ไม่ว่าห้องโดยสารการใช้สอยขนาดรอบรถนะคะ อันนี้จะเป็นใหญ่ที่สุด พื้นที่การใช้งานกว้างที่สุดเลยค่ะ สำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้ 1.8 Hybrid Safety คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด ท็อปยังไงลูกค้าก็สามารถสังเกตได้จากถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็คือจะมาพร้อมกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็moonroof แล้วก็จะมีราวหลังคาให้คุณลูกค้าได้เห็นนะคะสำหรับคันนี้ทาง one2auto ของเราเสนอขายอยู่ที่ 1,059,000 นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาผ่านอ้อที่คลิปนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดไปถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ราคาเหลือแค่ 1,009,000 บาทเท่านั้นนะคะ อ้อบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆ แล้วก็รถในตลาดมีน้อยมากๆเลยนะคะ ราคารถราคานี้พร้อมรับดอกเบี้ยที่ 2.79 ที่ 5 ปีด้วยนะคะ อ้อให้ดอกเบี้ยนี้ไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้ สามารถโทรสายตรงได้ที่เบอร์นะคะ 061-674-5885 นะคะ และถ้าคุณลูกค้าอยากเลือกชมรถ segment อื่นๆ ของเรามีทั้งรถกระบะรถเก๋งแล้วก็รถพรีเมียมด้วยกันนะคะ สามารถเข้าชมได้ที่ www.one2auto.com นะคะ และถ้าคุณลูกค้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถติดตามของเราได้ทาง YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ONE เลข 2 AUTO ค่ะ และ เต็นท์ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เต็นท์ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงกันข้ามสมาคมชาวปากใต้ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเวลาที่ของเราเปิดทำการสามารถนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะว่ารถคันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะรถ 50,000 บาทนะคะ ถ้าดูมาจากคลิปนี้นะคะ ค่ะยังไงอ้อก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ one2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
Yeah. ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม one2auto ชื่อนี้คุณต้องจำ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการและฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ one2auto พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก one2auto เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโวรถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น one2auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น one2auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่one2auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ที่ดี บอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นone2auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%